แพรวานะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญพบกับแพรวาและวาในรายการแพรวานะแม่ วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงสิ่งของของวง KLEAR นั่นเองค่ะ เย่โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะไป3 4ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเวียงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างใน บุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน รักได้ทุกเรื่องที่ฉัน เป็น รัก ไม่ว่าเป็นมาเช่น ไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอม รักกัน คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันคนอย่างฉันถูกโยน ทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ cover เพลงสิ่งของของวง KLEAR นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการแพรวานะแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ